ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ at richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop dot com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตร Razer Gold เพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richmanshop เลยนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมใน diablo immortal นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาถึงจุดที่ ของเขียวสามารถเอามา craft ได้แล้ว ว้าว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 ของเขียวคืออะไร ของเขียวคือนี่ครับ เซตเขียวตรงนี้นะครับ เราสามารถ craft ได้แล้วนะครับ ไม่ตรงสายไม่ drop สักที drop อะไรมาก็ไม่รู้ เราสามารถมา craft กับคุณชาซี ได้เลยนะครับ
Hey there. It's good to see you.
ซึ่งการ craft ก็คือนี่ครับ มาตรงเซต craft นะครับ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ สามารถ craft ได้เนี่ย Hell สอง Hell สาม Hell สี่ ก็คือระดับของพวกเขานั่นเองนะครับ มันก็จะ random ไปได้ของดีไม่ดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีรองเท้าเข็มขัดนะฮะ รองเท้าเข็มขัดนะ ตอนนี้ โอเค แล้วก็เลือกได้รองเท้าเข็มขัดอะไร Hell สี่มีอะไร อ่ะ Hell สี่มันก็จะเพิ่มมา อ่ะ มีสร้อย มีแหวน มีอะไรครบ อ่า Hell ห้า Hell ห้าก็จะมีครบเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ตามระดับไปก็ค่อยๆมา craft นะครับ อยากได้เซตอะไรมันก็สาสามารถเลือกได้เลยนะครับ และใช้วัตถุดิบอะไรในการ craft ก็จะมีขวดส้มกับอันนี้ อันนี้สามารถย่อยได้จากเซตเขียวเนี่ยแหละครับ แต่แต่แต่
Goodbye.
หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า
What do you need, friend?
เอ้ย ผมก็มีเซตเขียวอยู่แล้ว แล้วทำไมย่อยไม่ได้ครับ ไอเซตเขียวเนี่ยถ้าเป็นของที่มาจากตอนที่ยังไม่ได้อัปเดตคือ patch เก่านะครับ ที่เราเล่นกันไปอะไรอย่างนี้นะ ก็จะย่อยแล้วได้แค่ขวดส้มนะครับ มันก็จะไม่ได้เขาเรียกอะไร ไม่ได้ไอผงเขียว อันนั้นนะ
Be safe, all right? Hey there.
มันก็จะยังไม่ได้ ผงเขียว
It's good to see you.
ก็เท่ากับว่าเราต้องไปนั่ง
Hey there.
ฟาร์มเพื่อ
It's good to see you.
หาพวกเซตเขียวมาก่อน ก็ลง Hell หนึ่ง Hell สอง เอาเซตเขียวมาเยอะๆเยอะๆเยอะๆ แล้วก็ฟาร์มนะฮะสำหรับใครที่แบบอ่ะมี ผงเล็กสมมุติเราเราไปลง
Be safe, all right?
Hell หนึ่ง ลง Hell หนึ่งมันสามารถตี้คนเดียวได้มั้ง แล้วคือเนี่ยมันมีเป็นวิธีการที่แบบว่าอัพจากหนึ่งไปสองแบบคนที่เล่นคนเดียวก็ต้องอดทนหน่อย <laughs> ไปฟาร์มโง่ๆคนเดียวเพื่อให้ได้เซตนะ แล้วก็มาย่อยเป็นอันเล็ก แล้วก็มา craft เป็นอันใหญ่ทีเนี้ยเราก็จะได้เซตพอพอเข้าใจผมไหมมันก็ระดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆคืออภิมหมามหาลงดันโคตรๆอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตนี้ก็ทำให้ผมมีแผนที่จะเล่นต่อคนเดียวได้นะสำหรับตัวเกมนี้เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะยังไงก็อาจจะเวลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเข้ามาต่อวันละนิดวันละนิดถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะมาพูดคุยกันยังยังยังเล่นสนุกอยู่ก็ยังมีคนเล่นไม่ใช่ไม่มีคนเล่นนะครับ Hell สี่ Hell ห้าอะไรก็ว่าไปผมก็ไปเกาะเกาะเขาตอนนี้ผมก็แบบจะปั้นให้ถึงเวลสองร้อยไปก่อนนะกันนะครับเพราะว่าอันนี้ตันสุดเนี่ยเซิร์ฟคูณมันแค่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับทั้ง Undecember Valorant แล้วก็ diablo immortal นะครับ ยังไม่หายไปไหนนะครับ ฝากติดตามกันด้วยครับ บ๊ายบายครับ